สวัสดีครับ ผมกดเมืองนํ้าดำครับ ผมได้รับพัสดุครับ พัสดุมาจากอาจารย์ชัยครับ อาจารย์ชัย การประดับครับ อำเภอดอนจาน กาฬสินธุ์เฮานี่ครับ ก็คือเป็นช่องอาจารย์มีช่อง คือว่าช่องเจ้าขนเลื่อนครับ เจ้าขันเลื่อนนะครับนะ นี่ครับ มีพัสดุเพิ่งส่งมาฮอดมื้อนี้แหละครับ ส่วนตัวผม ผมก็บ่ฮู้คือกันครับว่าเป็นอิหยัง เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ เพราะว่ามีอาจารย์ชัยนี่แหละที่เพิ่นขอที่อยู่ผมไป เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เป็นคลื่นครับ คลื่นครับ คลื่น คลื่นต่อนกครับ โอ้ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ อาจารย์ชัย เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อช่องไว้ให้เพิ่นให้แหน่เด้อครับ ให้แนะนำช่องเพิ่นแหน่ ช่องอาจารย์ชัย มันเป็นช่องเจ้าขวัญเลื่อนครับ เจ้าขันเลื่อนครับ เจ้าขันเลื่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เบิ่ง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์แหน่เด้อครับ อาจารย์มีนกต่อดินครับ ที่เพิ่นเคยมาต่อกับผมคลิปหนึ่งแล้วครับ ที่อยู่อำเภอดอนจานครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละครับ นี่เป็นคลื่นครับ สงสัยเพิ่นเห็นนั่น ผมไปต่อเอาลำโพงไปต่อมื้อนั้นได้ครับ สงสัยเพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยทักมาขอที่อยู่ ผมก็เลยส่งมาแบบบ่ได้นัดหมายบ่ได้หยังกันเลยเด้ครับนี่ แต่ว่ามีเพิ่นผู้เดียวแหละที่ว่าขอที่อยู่ผมไปครับ ก็ขอบพระคุณอาจารย์ชัยหลายๆ เด้อครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกดเมืองนํ้าดำกับช่องอาจารย์ชัยด้วยครับ เจ้าขันเลื่อนด้วยครับ สวัสดีครับ